สวัสดีเมียงบางประโอนกุ๊บกุ๊บคณีในแนะเนียงหญิงโมซอนเบอร์ตู้เซฟ รุ่น ES823 เมียงวิธีเบอร์เปรินยางจะแน่น้องกล้องมีคู่มือภาษาซีมมีกุญแจซองดอก มีฐานอัครายสี่ก้อน วิธีตั้งรหัสง่ายๆ ดังนี้จ้า แกะฝาครอบรูกุญแจออก หมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วเปิดได้เลยเจ้าค่ะ ด้านในตู้มีพรมให้ มีพลุให้4ดอกสามารถยึดพื้นหรือผนังได้ วิธีตั้งรหัสใส่ฐานอังคารายสี่ก้อนเข้าไปค่ะ และกดปุ่มรีเซ็ตด้านหลังลังฐานนะคะ กดปุ่มรีเซ็ต1ครั้งและตั้งรหัส 3-8 หลัก และตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและปิดตู้รีเซ็ตตรงนี้นะจ๊ะ กดนะ นี่ด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดตรงนี้นะ เราก็ตั้งรหัสได้เลย 1 2 3 4 สี่เหลี่ยมล็อก ปิด จะเปิด อันนี้ปิดแล้วนะ จะเปิดก็ เปิดเรียบร้อย อันนี้ที่ตั้งรหัส แค่นั้นเองตู้เซฟนะคะ และกรณีที่กำลังเปลี่ยนรหัส ก็กดรีเซ็ตตรงนี้ หนึ่งครั้ง กด เสร็จแล้วก็เปลี่ยนรหัสได้เลย เอาเป็น 2 3 4 5 และสี่เหลี่ยม รหัสที่ตั้งเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้ไม่ได้นะ เมื่อสักครู่นี้1 2 3 4มันจะจำเฉพาะรหัสสุดท้ายนะจ๊ะ วิธีใช้งานแค่นี้จ้ะ
กดปุ่มรีเซ็ตหนึ่งครั้ง
แล้วก็ตั้งรหัสได้เลย แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมตามที่เราล็อก ปิดค่ะ เปิด เปิด รหัสตั้งเมื่อสักครู่นี้ โอเคแค่นั้นเองง่ายนิดเดียว
ค่ะ ค่ะแล้วก็กด
ใช่
ตั้งเนาะ
แล้วก็จะบอกถ้าจะล้างรหัสไม่มีล้างรหัสนะ ก็คือมันจะจำเฉพาะรหัสปัจจุบัน
ค่ะ
ล่าสุดแค่นั้นเองวิธีใช้งานตู้เซฟเหมือนกันเลยลักษณะใกล้เคียงกัน
ปิด
บางทีมันก็จะ
ตรงนี้ก่อนเหรอ
อืม
บางทีมันก็ A หรือ
อ๋อ
B แต่ตัวนี้มันสี่เหลี่ยมอย่างดอกจันอย่างเดียว
อืม
โอเคนะคะ
ค่ะ
ใช้งานมากลักษณะตู้เซฟหรือเลข8ตรงนี้ หรือเลข7ตรงนี้ ใช้งานเหมือนกัน โอเค
อืม
จบการรายงานข่าวจ้า